สวัสดีครับ สวัสดีครับ Bike DIY ครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับ Bike DIY ครับ วันนี้ผมจะพา มาแนะนำการเซตโปรแกรมของเจ้าเทอร์โมสตัทดิจิตอลของรถยนต์นะครับ ถ้าใครได้ดูคลิปที่แล้วเนี่ยก็จะ รู้ว่าไอ้เทอร์โมสตัทที่ติดในรถยนต์เนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงและทำอะไรได้บ้างนะครับ ในคลิปนั้นเนี่ยผมแนะนำวิธีการต่อสายไฟแล้วก็การติดตั้งนะครับ แต่ไม่ได้แนะนำการเซตโปรแกรมว่า ให้มันตัดเร็วขึ้น หรือว่าตั้งอุณหภูมิเบี่ยงเบน หรือว่าตั้งค่ารีเลย์ให้มันทำงานช้าลง ตั้งอุณหภูมิสูงสุด ตั้งอุณหภูมิต่ำสุดนะครับ แล้วก็การรีเซ็ตค่าโรงงานนะครับ ถ้าเราตั้งไปแล้วเนี่ยมันเกิดรวนขึ้นมาหรือว่ามัน ไม่ได้ ตามที่เราต้องการนะครับ เราจะรีเซ็ตมันได้ยังไงนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาชมกันในคลิปนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันเลยครับผม เนี่ยนะครับ เจ้าเทอร์โมสตัทที่ว่านะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ก็คือเดิมเนี่ยนะครับ ถ้าใครได้ดูคลิป ที่แล้วเนาะ ก็คือผมเปลี่ยนจาก ตัว เป็นคันโยกหางหนูเนี่ยนะครับ ที่เอาไว้ปรับความเย็นเนี่ย มาเป็น แบบดิจิตอลนะครับ ก็คือตัวนี้เนี่ยมัน ก็ใช้งานได้ปกติก็ใช้ได้ดีนะครับ แต่ว่ามันบางทีเนี่ยอากาศร้อนๆมันก็ไม่ตัดเลยนะครับ มันใช้เวลานานมากนะครับ ก็ พอมาใช้แบบนี้เนี่ยอุณหภูมิมันก็อ่านเร็วขึ้นตัดเร็วขึ้นนะครับรถเราก็ประหยัดน้ำมันนั่นเองนะครับ ก็ ผมว่ามันดีนะครับ แต่ว่าเรื่องทนไหมไม่รู้นะครับ ก็ใช้กันไปยาวๆก่อนที่สำคัญราคาถูกมากนะครับ ราคา 97 บาท บวกค่าส่งก็113 บาทนะครับ ถ้าใครสนใจก็ ลองดูใน Lazada นะครับ แล้วก็ การต่อสายไฟก็ลองดูในคลิปที่แล้วของผมนะครับ โอเค เรามาเข้าสู่โหมดกันเลยนะครับผม มาดูตรงนี้ก่อนนะครับ มันจะมีปุ่มมันไม่เยอะนะครับ ถ้าเป็นการปรับอุณหภูมิปกติเนี่ยนะครับ ให้กดเซต1ครั้งนะครับ เราจะปรับอุณหภูมิให้มันเย็นลงนะครับ หรือว่าร้อนขึ้นนะครับ กดเซต1ครั้ง สังเกตดูว่าไฟด้านล่างจะกระพริบนะครับ อันนี้ให้เราลองกดนะครับ นี่ผมจะกดลงไปที่ประมาณ 20 นะครับ 20.7 องศาประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ปล่อย การปล่อยทิ้งไว้เนี่ยทุกโหมดนะครับ มันจะคือการบันทึกค่าอัตโนมัตินะครับ เนี่ยบันทึกค่าอัตโนมัติแล้วนะครับ การปล่อยทิ้งไว้เฉยๆนะครับ เป็นการบันทึกค่าอัตโนมัตินะครับ หมายความว่ามันจะจำค่านี้เลยที่เราตั้งไว้เห็นไหม มันจะวิ่งมาที่ 20.7 นะครับ เนี่ยลองดูนะ ไฟเอาก็คือไฟคอมทำงานนะครับนะครับ มันก็ตัดตามที่เราตั้งไว้ ทีนี้ เราอยากให้มันตัดเร็วขึ้น อย่างสมมุติว่าผมตั้งไว้ที่ 20.7 ใช่ไหมเอา 20.5 ก็แล้วกัน มันจะได้เป็นตัวเลขง่ายๆครับ ผมตั้งไว้ที่ 20.5 นะครับ แล้วทีเนี้ยอยากให้มันทำงานคอมตัดต่อเร็วขึ้นนะครับ ถ้าสมมติว่ามันตัดต่อห่างกันที่ 2 นาทีเนี่ย มัน ความเย็นมันจะไม่ต่อเนื่องนะครับ ความเย็นจะไม่ต่อเนื่อง มันรู้สึกว่ามีลมร้อนร้อนเริ่มไม่เย็นแล้ว มันคอมถึงทำงานอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ก็มันช้าเกินไปนะครับ เราก็อยากจะตั้งให้มันทำงานเร็วขึ้น เดี๋ยวมาดูกัน โหมดนี้นะครับ เริ่มต้นที่ กดเซตค้างไว้นะครับ ค้างไว้จนขึ้น P นะครับผม กดค้างไว้จนขึ้น P นะครับ กดเซตปื๊ด ตัวนี้เนี่ยเราสามารถปรับได้นะครับ เป็น H หรือเป็น Cool นะครับ เป็น H หรือเป็น C C ย่อมาจากคำว่า Cool แปลว่าเย็นนะครับ ส่วนตัว H Hotel เนี่ยย่อมาจากคำว่า Hot นะครับ แปลว่าร้อนนะครับ คือเจ้าตัวเนี่ยมันสามารถ เซตค่าได้ว่าอยากจะให้มันทำงานในโหมดความร้อนหรือว่าโหมดความเย็นนะครับ มันใช้งานได้หลากหลายนะครับ เนี่ย ต่อไปนะครับ อันนี้ ถ้ามันออกมาเราก็กดค้างไว้อีกนะครับ ทีนี้ผมตั้งไว้ในโหมดความเย็นเนาะ เพราะว่าผมใช้กับแอร์นะครับ ต่อไปก็กดเซตนะครับ แล้วก็กดเซตไปอีกครั้งหนึ่งนะครับปุ๊บ ตรงนี้เนี่ยตั้งเป็นการตั้งระยะนะครับ ระยะว่าอยากให้มันทำงานห่างจากอุณหภูมิที่เราตั้งเนี่ยกี่องศานะครับ วันนี้เป็นองศานะครับผม เนี่ยอย่างผมตั้งไว้ 20.5 ใช่ไหม ก็เท่ากับว่าเราบวกเข้าไปอีก 1.5 มันก็จะทำงานที่ 21.5 นะครับ นะครับ มันก็จะทำงานประมาณนั้นนะครับ ปกติมันต้องวิ่งขึ้นไปที่ 22 ใช่ไหมครับ เพราะมันลดลงมาครึ่งหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองดูนะครับ ต่อไปนะครับ ไม่ใช่ กดคูไปอีกหนึ่งครั้งนะครับ ถ้าได้ตรงนี้ผมตั้งไว้ที่ 2 นะครับ ในโหมด P1 เนี่ยนะครับ ตั้งไว้ที่ 2 ก็มันจะห่างกันที่ 2 องศานะครับ หมายความว่ามันจะทำงานที่ 22.5 องศานะครับ ต่างกันที่ 5 โอ้ตะกี้นี่ต้องต่างกันที่ 22 เนาะขออภัยนะครับ บอกผิดนะครับ มันจะทำงานคอมเนี่ยจะทำงานปล่อยความเย็นมาที่อุณหภูมิ 22 องศานะครับ เดี๋ยวใหม่นะครับ ผมกลับมาที่ 1.5 เหมือนเดิม เพราะว่าผมอยากให้มันตัดเร็วประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาดูที่โหมด P2 เนี่ยเป็นการตั้งอุณหภูมิสูงสุดที่เราสามารถให้มันทำงานได้นะครับ อุณหภูมิสูงสุดนะ อันนี้ตั้งได้ตามใจชอบนะครับ หรือใครอยากจะตั้งไม่เกิน 37 องศาก็ได้นะครับ ผมเซตไว้ที่ 100 นะครับ ต่อไป P3 เนี่ย สามารถตั้งติดลบได้ถึง 55 องศานะครับ หรือว่าใครที่ไม่ได้ใช้นะครับ ยังไม่ได้ใช้อุณหภูมิเย็นขนาดนี้เนี่ยนะครับ ก็สามารถตั้งไว้ที่ 0 องศาก็ได้นะครับ มีทั้งหมด P ถึงโหมด 8 นะครับ P8 นะครับ โอเค เดี๋ยวกลับไปใหม่ กดเกินอีกแล้ว อันนี้ก็สามารถตั้งได้นะครับ อย่างผมเนี่ยกดค้างไว้ก็ได้นะครับ เนี่ยนะครับ ผมจะเอาแค่ลบ 10 องศาไม่เกินนี้นะครับ ให้มันเย็นถึงลบ10 องศานะครับ จริงๆ ถ้าลบ10เนี่ยแอร์รถผมคงจะระเบิดไปแล้วนะครับ มันเกินคอมเพรสเซอร์ที่จะทำงานแล้วนะครับ แค่ประมาณ 15 องศานี่ก็เราก็เย็นมากแล้วนะครับ ต่อไป P4 นะครับ P4 เป็นเรื่องของการชดเชยนะครับ ชดเชยหมายความว่า อุณหภูมิแอร์ที่โชว์อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้ามันโชว์ไม่ตรงกับความเป็นจริงนะครับ เราสามารถเบี่ยงเบนลดค่าอุณหภูมิให้มันทำงานลงได้นะครับ ก็หมายความว่าเราตั้งไว้ที่ 20 องศานะครับ พอเราไปตั้งเบี่ยงเบนไว้ประมาณ 1.0 องศาประมาณนี้นะครับ มันก็จะถูกตัดที่สมมุติว่าเราตั้ง time gap ห่าง gap ไว้ประมาณ 22 ใช่ไหมครับ 22 องศา มันก็เหลือแค่ 21 นะครับ ประมาณ 21 องศามันก็จะตัดแล้วนะครับ เนี่ยมันก็จะทำงานแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ผมตั้งไว้ 00 ใช่ไหม เนี่ย ผมตั้งไว้ 00 อยู่ เนี่ยนะครับ 00 อยู่ ก็แสดงว่าเนี่ยช่วงเนี้ยเราปรับได้นะ มันออกเร็วไปหน่อยนะครับ ถ้าเราไม่ทำอะไรมันก็จะออกมานะครับ เดี๋ยวเราสามารถตั้งติดลบได้นะครับ คืออยากให้อุณหภูมิมันทำงานเร็วขึ้น อุณหภูมิที่ต่างจากความเป็นจริงนะครับ หมายถึงว่าเราปรับค่าเบี่ยงเบนได้นะครับ ส่วนผมก็ ยังไม่ได้เอา thermo ปืนมายิงดูว่าอุณหภูมิมันตรงหรือเปล่านะครับ ผมตั้งไว้ที่ 00 นะครับ แล้วก็ไป โหมด P5 เนี่ยเป็นการตั้งค่ารีเลย์นะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้เป็นนาทีนะหน่วยของมันนะครับ อันนี้ 1 นาที 2 นาที 3 นาที หมายความว่ามันจะทำงานทุกๆช่วงนาทีที่เราตั้งไว้นะครับทำงานทุกๆ 1 นาทีนะครับทำงานทุกๆ 2 นาทีทำงานทุกๆ 3 นาที และมันจะไม่สนใจว่าเราไปเซตอะไรไว้ที่หน้าเครื่องนะครับ ก็คือโหมดเนี่ยมันจะปิดอัตโนมัติเลยนะครับ เนี่ยอย่างถ้าผมตั้งไว้ 1 นาทีเนี่ย เห็นไหมครับ มันจะมาทำงานที่ 23 องศาเลย เพราะมันนับเป็น 1 นาทีนะครับ มันจะไม่สนใจว่าเราไปตั้ง time gap เนี่ย เราไปตั้งโหมด P1 นะครับ เดี๋ยวนะครับ มันจะไม่สนใจว่าเรามาตั้งโหมด P1 ไว้ 1.5 นะ มันจะข้ามโหมดนี้ไปเลยนะครับ ถ้าเราไปตั้ง P5 เนี่ยเป็น 1 นะครับ หรือว่าเป็น 2 นะครับ จะนับตรงนั้นเลย แต่ถ้าตั้งเป็น 0 เนี่ยก็คือโอเคนะครับ ส่วน P6 นี่ก็คือการล็อกหน้าจอไม่ให้ใครมากดนะครับ ไม่ให้ใครมากดเนาะ จะมาปรับองศาปรับอะไรเราเล่นเนี่ย เราตั้งไว้เนี่ยนะครับ ก็สามารถปิดได้นะครับ ส่วน P7 P8 นี่ไม่ได้ใช้นะครับ ส่วนมากผมก็ใช้ประมาณนี้นะครับ ก็สรุปเลยก็แล้วกันนะครับว่าทำอะไรบ้างนะครับ P0 โหมดปรับความร้อนหรือว่าความเย็นนะครับ ถ้าใช้กับแอร์ก็คือปรับไว้ที่ตัว C นะครับ ถ้าใช้กับอุณหภูมิความร้อนก็ควบคุมพัดลมหม้อน้ำหรืออะไรเกี่ยวกับความร้อนนะครับ ก็ใช้โหมดตัว H Hotel นะครับ โหมดความร้อนนะครับ P1 ก็ตั้งระยะห่างให้มันตัดเร็วตัดช้านะครับ P2 ก็ตั้งอุณหภูมิที่สามารถทำงานได้นะครับ สูงสุดครับ อันนี้ตั้งอุณหภูมิไว้ที่ต่ำสุดนะครับ ต่ำสุดยังให้ทำงานเท่าไหร่ก็ตั้งตรงนี้นะครับ P4 ก็คือตั้งค่าเบี่ยงเบนของอุณหภูมินะครับ การชดเชยพูดง่ายๆชดเชยอุณหภูมินะครับ สามารถติดลบแล้วก็ตั้งค่าบวกได้นะครับ P4 P5 นี่ก็ตั้ง relay timer ตามระยะเวลาที่เราต้องการนะครับทำงานทุก 1 นาทีหรือ 2 นาทีนะครับ P6 เนี่ยก็คือล็อกหน้าจอไม่ให้ใครปรับอุณหภูมิเพิ่มนะครับแล้วก็มีการ restart นะครับสำหรับการ restart หรือว่า reset ตัวโปรแกรมเนี่ย ถ้าเราเซตอะไรไปแล้วแล้วมันเกิดรวนนะครับ เราก็สามารถดับเครื่องนะครับ ดับเครื่องตรงนี้นะครับ ดับปุ๊บนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ ตอนนี้ผมตั้งไว้ที่ 20.5 องศาใช่ไหมครับ แต่ก็ไม่มีใครถ่ายรูปให้เนาะ มันทำไม่ได้ ไม่มีใครถ่ายกล้องให้ ก็กดตัวนี้เราดับเครื่องนะครับ ไม่ตัวนี้ดับไปเลยนะครับ กดปุ่มลูกศรขึ้น แล้วก็ลูกศรลงนะครับ กดค้างไว้ 2 อันนะครับ พร้อมกันนะครับ กดพร้อมกันแกรกแล้วจากนั้นบิดกุญแจสตาร์ทรถนะครับ ให้เครื่องนี้ทำงาน แล้วมันจะกลายเป็น 0 0 0 0 0 นะครับแล้วเราก็ปล่อยมือเลยนะครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ เป็นการรีเซ็ตตัวโปรแกรมของมันนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ก็ถือว่าโอเค ตัดต่อดี เย็น เย็นดีมากนะครับ ผมลองวิ่งดูแล้วนะครับ ขนาด อากาศร้อนๆนะครับ ปกติเราใช้หางหนูเนี่ย มันไม่ตัดง่ายนะ ยิ่งถ้ารถจอดนะครับ ยิ่งใครรถจอดเนี่ยนะ รถจอดแล้วแบบว่าแอร์ไม่ตัดเลยนะครับ ลองดูตัวนี้นะครับ ผมว่าอุณหภูมิมันวัดค่อนข้างที่จะ ตรงนะครับ ส่วนหางหนูเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันของผมมันอาจจะเก่าแล้วก็ได้นะครับ มันก็เลย ตัดช้าหรือว่าบางทีไม่ตัดเลยนะครับ แล้วก็เครื่องก็เร่งเป็น ประมาณ4บางครั้ง 4-5 นาทีก็มีแล้ว อยู่อย่างนั้นนะครับ แต่พอผมมาใส่ตัวนี้เนี่ยมันก็ตัดตรงตามอุณหภูมิที่เราตั้งไว้นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ เนี่ย 1.5 100 110 เบี่ยงเบนอุณหภูมิรีเลย์ไม่มีนะครับ0โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ วันนี้ Bike DIY ก็ขอลาไปแล้วนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กับ Bike DIY ด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ